เริ่มมาอาจจะงงหน่อยนะครับ ตอนนี้ผมเล่นแล้วเนาะ ได้เป็นไวท์แจ็คนะครับ ไวท์แจ็ค อ่า ใครจะเป็นจอมตะกะ จับง่ายมากเลยจอมอ่ะ จอมนี่จับง่ายมาก โอ้ย ไฟดับ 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 ว้ายว้ายอย่าปาดนะ อย่าปาดนะ อย่าปาดฉันนะ ได้โปรดขอร้องไม่ทันแล้วน้ำตาล
ส้มเป็นเด็กอ่ะ งั้นเป็นมันปิดไฟ เพื่อนเพื่อนไหนส้มเป็นนะเพื่อน
यार
อืมมันไหนกันมัน
เอิ่มแปลไม่ออก
บอกเขาเลย
เอาไงดีอะ
สีแดงเป็นจอม
Bro, blue color
โอ้ อะ
มีผู้ทำนายและผู้ทำนาย และผู้ทำนายสแกนอันนี้
ข้าม
ผู้ทำนายสแกน สีแดงและ
โอ้ยเสียนังโว้ย
ยอมตะกะ
ยอมตะกะชัวร์ไม่ชัวร์ชัวร์ วู้ ได้ได้อยู่ได้อยู่ สีแดงจอมตะ ตะกะอ่ะ สีแดงจอมตะกะเก็บ เอาตัวกลางออกไปหนึ่งละ จับแค่ตัวแฝงทีนี้ก็จบเรื่อง
โอ้ย
อ่าเริ่มเกมมาแบบงงๆเนาะเริ่มเกม งงๆ
ดูสิ
มาครับมา ตาต่อไป
อืมพรุ่งนี้มาแล้ว
เอ้ยอย่าปาดนะอย่าปาดนะอย่าปาดนะโอเคไม่ปาดไม่ปาด ไม่ปัดไม่ปัด
โอเคมากเลย
ไม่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  ไม่
พรุ่งนี้สิบเก้าสิบเอ็ด
ฉันมาทำอะไรในไฟที่มืด
เจอกับลมใต้เปิดพัก
เพื่ออะไรเพราะอะไรเนี่ย รีบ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 เร็ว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 อย่าปาดนะอย่าปาดนะ เออเอาเสร็จเร็วจัง ต้องมีสักคนหนึ่ง อืมผมเล่นบ้างไม่ได้หรอเนี่ย
ไม่แบงสีน้ำตาล
โอเคครับแต่ผมจะบอกเลย นี่ครับ ขึ้นแล้วปกติจะเป็นสีทองอยู่ไง
อืม
แต่นี่คือแบบ
ฟ้ามันเหลือมืดเลย
นะครับมา
รู้สึกว่า
ตอนนี้มาเล่น
สามสิบเก้าสี่สิบหกองศา
เหมือนเดิมนะครับมามา ครับมา
นี่ร้อน กูเปิดมันฮ้อนเนาะ
อืมเล่นไหมจอมตะกะคุณจะเล่นหรือไม่เล่นหรือ
สี่สิบ แปดภาคกลางอากาศมัน
อืมถามถามทุกคนปะ จะเล่นไหมครับ ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว ว้าวดาวเด่นดาวเด่น ได้เป็นดาวเด่นซะด้วย ว่าจะได้เป็นหรือเปล่าได้เป็นไม่ได้เป็น
เราจะไม่กลัวตัวแฝงที่อ่อนแอหรอกนะ
อืม ได้เป็นลูกเรืออืม นานๆทีได้เป็นหวันลูกเรือเนี่ย ว้าว แต่ดีที่ไม่มีคนต่างชาตินะ ดีนะเนี่ยชีวิตเนี้ยแบบเนี้ยไม่มีคนต่างชาติ ว้าวปะไปสี วิศวะมีวะ แกเร็วมาก นี่เข้าอยู่ห้องไฟดีกว่า ไปสีเขียวกับสีแดง ค่ะดิเพื่อนโอเค โอ้โห เฮ้ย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 รีบรีบเปิดรีบรีบเปิดรีบรีบเปิดดิรีบรีบโอ้ไม่ทันแล้ว อืม เขารู้กันหมดแล้วยะ ทุกคนครับทุกคนคิดว่า เขาจะรู้กันไหมว่าสีชมพูเป็นคนปาด เขาจะรู้กันไหม
อืม
มันโดนสาปแล้วมันเดินตาม
โอเค
ผิดตรงไหนอะ
มีความสะอาดอย่างนี้
ชมพูน้ำเงินอะไร
ป่า ชาวบ้านเกษตร เกษตร
หัวสีชมพู
กล้วย
ชมพูชมพู
เขาชิบหาย
ชมพู ไว้แจ็คไม่น่าเลย
ไม่ใช่ไฟป่ามันเป็นไฟคนจุด
เอ้า อะไรโกน งงมาก อะไร
อืม
คนที่โบ้ยคนอื่นอาจเป็นจอมตะกละก็ได้
แต่ในยุโรปนี่ไฟป่านะ
นี่ครับ
มันเป็น
อืม
ต้นสนอืม
เอาเร็วเร็วเร็ว
ในยุโรปในอเมริกาเนี่ย
ชมพูเป็น นี่พิมพ์ให้แบบ ทางอะไร โอ้โหมันจะฆ่าทำไมชมพูมันเป็นฮะ
อืมอืมอืม
โอเค จะข้ามทำไมอ่ะเดี๋ยวติดตามก่อนเนี่ย
อืม
ชมพู ชมพู ชมพูแก อ้าวไม่ออก
แมว
เออไปชนะไปฆาตกร
แมวหาย
ฮะ
ที่หยดเต็มบ้านหมดแล้ว
กูเสียพอดี ก็บอกว่าชมพูชมพูชม
เพื่อ ตัวเองเป็นแล้วโบยคนอื่นหรือเปล่า
งงมาก สรุปจะ
ไหนดูดิ มันจะจบไหมวะ ตามภารกิจ ไงไง ไงอ่าเนียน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  มีการปิดไฟไงต่อฮะ ปิดไฟแล้วไง เออ ปาดไปหนึ่งไงต่อ ไง อ่ะมีคนเข้ามาไงต่อ มาพอเปิดไฟเสร็จ จะรู้ไหมเนี่ยวันนี้ชมพูเป็นอะ ไม่โหวตสักทีวันเนี้ย ชมพูแท้ๆไม่โหวตไปโหวตใคร
ไม่รับอะไร
ชมพูชมพูชมพู จะออกดีไหมรอจนกว่าจะชนะโอ้โห เออดีนะที่ไม่ใช่เนี้ยไม่ใช่โหวตแรงอันเนี้ย มันก็จบแล้ว เออ
ให้เวทมนต์กัดกินคุณ
เกือบแล้วไง
คนที่หนึ่งได้รับก็คือกินต้ม
อืม อืมเปิดกล่องดีกว่า อ้าวใช้ดูนะเลขแป๊บ โอ้คุกกี้เยอะอะไรเยอะสุดละ ว้าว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 บัตรผู้เฝ้าราตรีมาหนึ่งอีก ได้บัตรกูแฝงมาหนึ่งเลยดูดิ ว้าวว้าว เอา แบบ อ่า เล่นฟรีคือทดลองเล่นใช่ไหม นี่ครับ มันคือเล่นฟรี ของจริงครับ ลองลองดูลองกับหุ่นจำลองสามดู ปึ๊บแล้วมันก็จะมีแฟลชออกมาแล้วก็รีบลงท่อสิครับจังหวะนี้จะทำอะไรหรือ จริง บายยา ไม่ต้องเลยนะ ไม่ต้องเลยนะ เออฆ่ามันดีกว่า มาฆ่าในโหวตนี้ก็ได้นะครับ เอออะอ๋ออ๋อ วันนี้เราจะมาเล่นโลโลต่างๆโลนะ ซุนหอคงละกัน คือมันมันต้องทำไงถึงเนียนวะเนี่ย โอ้ยากอะ ยากดีวะร่างโคลนคือ ไม่สามารถโจมตีได้ เอาหายไปร่างโคลน นะครับนี่ อัญเชิญคนโจมตี จนไม่ได้ละ เดี๋ยวเอาพาโลมา อยากลองเล่นเป็นสับปะเหร่อบ้าง สับปะเลอสับปะเลอ เอาใหม่กัน ตึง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  สับปะเหร่อละกันสับปะเหร่อละกัน เดี๋ยวนะ เออไม่อยู่ละไม่อยู่ละ ไม่ใช่ไม่ใช่ผิดผิดที่ วันนี้มีที่รับให้ทุกคนดูครับ ปึ๊บ นี่เป็นไง ฆาตกรหาไม่เจอ
จะเข้า หยุดที่ใจมันอยู่ ป้าจะไปเข้าห้องน้ำแล้วป้าจะปิดทีวีเอ้ย ป้าจะปิดไฟแล้วนะ
เดี๋ยวจะมาเล่นตาสุดท้ายและ อันนี้คืออันสุดท้าย
ฟังใช่ไหม
สุดสุดท้ายที่จะเล่นให้ทุกคนดูครับ มาครับเดี๋ยวนะ ฟังศพกัน
เราดู
ว้าว มันทำได้ด้วย ซึ่ง
ป้าจะ ป้าจะปิดไฟ ไปนะ
เดี๋ยวนะ
สีดำ
โอเคครับทุกคนวันนี้ผมก็บ๊ายบายเพียงจบเท่านี้นะครับบ๊ายบายเดี๋ยววันนี้ผมต้องนอนละบ๊ายบายเยี่ยม